ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาน สนามกีฬา CK ปลวกแดงนะครับ นะก็วันนี้พาเด็กๆทีม อินดี้จูเนียร์นะครับทีมวงโยธวาทิตนะมา เปิดกีฬานะครับ เปิดกีฬาบริษัทก็เป็นบริษัทเดิมนะครับ ที่เราเคยไปทุกปีนะครับช่วงนี้จะเหลือบริษัทเดียวนะที่เขากล้าจ้างนะครับมีคนบอกว่าโอ้แถวนั้นโรงงานเยอะน่าจะได้งานเยอะนะแต่ว่าโรงงานเขา ไม่ค่อยเน้น <laughs> นะที่ตอนนี้ก็จะเหลือโรงงานเดียวที่จ้างเราทุกปีนะครับนะวันนี้เป็นบริษัทมิตซุยสยามนะครับ นะแต่ว่าปกติเขาจะจัดที่บริษัทเขานะแต่ว่าปีนี้เขามาจัดที่สนามกีฬานี้นะครับ แล้วก็มี organizer เจ้าเดียวกันกับที่เคยใช้บริการเรา นะมาเปิดกีฬาด้วยนะครับนะวันนี้2เจ้า นะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทีมงานทั้งหมด 34 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับวันนี้ อะไร อ่ะ
เรา
ได้ข่าวว่าคุณมาไม่ทันนี่
หนูเลยมานิดเดียว
อ้า
คือหนูถึงโรงเรียน7
ว
โมงตรงเป๊ะ จริงๆค่ะทุกคน
คือเขาบอกว่าเขาร้องไห้ด้วยนะคะเขาร้องไห้ไปจบเดียวได้แหละเขาบอกมาไม่ทันเนี่ยเขาร้องยังไง
ไม่แล้ว เขาไม่ต่อ คือ step ของวงก็คือ มาสาย ไม่รอ ไปเอง
เออ
ก็เลยมาเองเลยจบ เนี่ย ผมหน้าด้านพอ
ก็เห็นขับรถ
เขามีความหน้าด้านพอ
ไปเอาโทรศัพท์ไปเก็บเลย
เอา น่ะดีนะหนูถามครูอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สนามกีฬาซีเค
โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก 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 ที่นี่พร้อมไหมครับ
สวัสดีค่ะ เปิดช่องไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ CK ปลวกแดงนะคะ เรามาเปิดงานกีฬาสีให้ CK ปลวกแดงนะคะ มาเป็นรอบที่
เรามาเป็นรอบที่3หรือเปล่า
หรือเปล่า
แล้วเราก็มีงานแตรวงด้วยเรามาจำได้
ใช่งานแตรวงด้วยนะคะ เขามาเป็นทีมกันนะคะ คือสีสันหลากหลาย หลากหลายสีเลย มีสีเขียว สีแดง สีอะไรอีกอะสีฟ้า หนูเห็นแค่นี้ค่ะ นั่นไง แนะนำสมาชิกกันนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนครับ คอมโบครับ ชื่อเคนครับเล่นทำเป็ด
เล่นอะไรครับ
ยูโฟเนียมครับ
ชื่ออะไรครับ
เต้ยครับ สวัสดีครับ ชื่อยอดครับ
เล่นเครื่องอะไรครับ
กองใหญ่ครับ
เล่นอะไรครับ
ยูโฟเนียมครับ
เออ
ใช่มันฝืดมาก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสิงห์ครับ
เล่นเครื่องอะไรครับ
ทำเป็ด
ชื่อหมีภูครับ เล่นชาวครับ เฮ้ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้าวครับ
เล่นเครื่องอะไรครับ
กล้องครับ ชื่อปันครับเล่นชามครับ
ชื่อต้น
เล่นดนตรีครับไม่ใช่เล่นทำเป็ดครับ
กวนครับ
5 ครั้ง
สวัสดีครับ
ชื่อก้าวครับ
ตัวแบกใช่ไหม
ครับตัวแบก
ตัวแบก
ชื่อพิมค่ะ
อันต้องค่ะ
ชื่อเอิญค่ะ
เรื่องเครื่องอะไร
คาริเนตค่ะ
ชื่ออะไรครับ
มุกดาค่ะแซกเทนเนอร์ค่ะ ไมค่ะ
เล่นเครื่องอะไรคะ
มาริโทนค่ะ นี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
ชื่อกิฟค่ะ
เล่นเครื่องอะไรคะ
คาริเนต
ชื่ออะไรครับ รู้คนรู้จักเยอะแล้วพอ
ชื่อ ซี
ชื่ออะไรคะ
น้ำ
เล่นเครื่องอะไรครับ
ต้อง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแยมค่ะ
เล่นเครื่องอะไรครับ
ทำโบนครับ
ชื่ออะไรครับ
ไม่ค่ะ
เล่นเครื่องอะไรครับ
คาริเนตค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ กับกล้องทำไม ชื่ออะไรคะ
ชื่อตังค่ะ
เล่นเครื่องอะไรคะ
เทนเนอร์ค่ะ
ชื่อ
ยูโยครับ
เล่นเครื่องอะไรครับ
เล่นทรอมโบนครับ อีทีครับเล่นยูเนียมครับ
โดนัทค่ะถือป้าย แตงกวาค่ะเล่นอันโต้ค่ะ ยาวาค่ะ ถือป้ายค่ะ มนค่ะเล่นอันโต้ค่ะ
วันนี้เขาไม่ได้ใส่ชุดแหนมนะคะ เห็นไหมเขาแต่งหน้ามาด้วยเห็นไหมเดี๋ยวคนสวย
มาสาย
มาสายมาสาย
คนยังไม่ครบหรอก
ตอนนี้เราขาดเจเจนะคะ หัวหน้าแล้วค่ะ ไม่มาแล้วค่ะ แฉค่ะ แฉ
อันไหนอ่ะ
มีคนมาสายนะทุกคน นิสัย
ครั้งเดียวทุกคน
ครั้งเดียวก็สาย
ครั้งเดียวผมไม่เคยผิดพลาด
พลาด
วันนี้ผมพลาดแค่ผมลืมมองนาฬิกา
มีหนึ่งต้องมีสอง มีหนึ่งต้องมีสองพลาดมันจะพลาดไปเรื่อยๆ
หนูอยู่มา3 ปีหนูพลาดแค่ครั้งเดียว
โอเคจัดแถวเรียบร้อย นะสรุปว่าแหว่งไปหนึ่งแหว่งไปสอง แหว่งไปสาม หายไปสามคนอะไร มาอีกสองแสดงว่าหายหนึ่ง ทีนี้ต้องมาไล่กันอีกว่าใครหาย ไอ้พวกมาสายนี่แย่เนาะน้องกิฟเนาะ หนูมีความคิดเห็นยังไงกับไอ้พวกมาสาย
เขาไม่มีความรับผิดชอบ
ไม่มีความรับผิดชอบเอาอีก ขออีก นี่ต้องคนนี้ว่าคนนี้ด่าเจ็บหนูมีความคิดเห็นยังไงกับไอ้พวกที่มาสาย
บอดีบอดีบอดีเลยบอดีเลย
บอดีเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บอได้ เอาอีกเอาอีกด่าเจ็บเจ็บด่าเจ็บเจ็บ
ว่ามีความรับผิดชอบ
ผมมีความรับผิดชอบ
แย่มากแย่มาก
แล้วก็เมื่อเช้านี้ออกตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับนัด7 โมงคือออก7 โมงอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาวอร์มเสียงกันสักหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ตั้งขบวนกันแล้วนะครับจริงๆแล้วกำหนดการตั้งขบวนก็คือ 8:40 นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เราวอร์มเสียงกัน <laughs> เมื่อกี้เราวอร์มเสียงกันนะครับ ประชาชนก็เลยแตกตื่นนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ 8:20 นะเขาก็มากัน ครบแล้ว <laughs> อันนี้พี่พึ่งนะครับ พี่พึ่งเป็น organizer ที่เคยจ้างเราไปถ้าใครจำได้ก็เป็นงานวิ่งนะครับ งานวิ่งทั้งหลายแหล่ที่เราไปส่วนใหญ่ก็เป็นของพี่พึ่งนะครับ นะยกเว้นของเทศบาลโป่งนะครับ งานวิ่งเราจะได้2งานมีเทศบาลโป่งกับงานของพี่พึ่งนี่แหละ แต่ว่างานนี้ก็บังเอิญมาเจอกันนะครับ แต่คนติดต่องานก็คือบริษัทมิตซุยเจ้าของงานนะครับก็มาเจอพี่พึ่งโดยบังเอิญแต่ว่าพี่พึ่งรู้พอรู้ว่าพวกเรามาพี่พึ่งรีบโทรหาข้อมูลเลยเมื่อวานนี้ <laughs> คุณมีความรู้สึกยังไงกับการ
เพราะ
ไม่ใส่เข็มขัดมาครับ
คือลืม
ลืม
และคือมันจะหลุดตัวละ
อะไรคุณมีเชือกฟางเอาไหมคุณไปขโมยอันนี้ให้ เชือกฟาง
ไม่เอาหนูไม่อยากเป็นสไตล์ผม
แล้วไม่รู้จัก เตรียมพร้อมไม่รักษาเวลาแล้วยังไม่รู้จักเตรียมพร้อมอีกต่างหากเบิร์ดควมสิเว้า
ให้น้องโซโล่ไปเรื่อยๆได้ไหมครับเพราะพอดีว่าต้องโยนเกมสวัสดีครับ
นี่ครับแล้วความซวยก็ตกเป็นของวงโยครับผม <laughs> พอเขามาก่อนเวลาเขาจะ อันนี้เราก็ต้องบรรเลงถ่วงเวลาไปก่อนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราบรรเลงถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะฮะ
ตอนนี้สีแดงเดินมาถึงสนามหน้าทางเข้าแล้วสีแดงขอเสียงหน่อยแล้ว เลิศมาก ตอนนี้นะครับท่านประธานนะครับอยู่บนเวทีแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารนะครับแล้วก็ท่านประธานทุกท่านนะครับผมบนเวทีเพื่อรอต้อนรับขบวนพาเหรดของทั้งสองสีนี่ครับทั้งสีแดงแล้วก็ทั้งสีเขียวนี่ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนพรัตน์นะครับแล้วก็ท่านประธานสุพิยวัฒน์นะครับบนเวทีได้เลยนะครับ แล้วก็
ไหว่ไหว้
ปิกาปิกาปิกา
โอเควันนี้ไม่รู้ตากล้องถ่ายอะไรให้บ้างนะครับน่าจะ เห็นภาพแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องเนาะเพราะว่า เล่าอยู่แล้วโอเค
ไม่ได้เล่าครับ
ไม่ได้เล่าแต่ว่าเบียร์ แฮ <laughs> ก็จบด้วยแบบงงๆนะเริ่มแบบงงๆจบแบบงงๆนะครับนะเพราะว่าในงานนี้เหมือนที่คุณหมูบอกนะคุณหมูจะพูดบ่อยมากเรื่องของกีฬาโรงงานนะครับอาจด้วยบริบทอาจจะไม่เหมาะกับ วงดุริยางค์หรือวงโยเท่าไหร่นักนะแต่ว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ หนูอย่ายกเดี๋ยวมันหัก นะแต่ว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่เหมาะแต่ว่าใช้ได้เพราะว่าเป็นพิธีเปิดกีฬานะครับแต่ว่าโดยสิ่งที่เราเจอ 100% หรือไม่ก็ 99.9% สิ่งที่เราเจอก็คือขอเพลงมันๆหน่อยเล่นมันๆอะไรเงี้ย นะซึ่งมันบริบทของวงโยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นะแต่ว่าเราก็เข้าใจได้แหละนะเพราะว่าคนผู้จัดเขาก็อยากจะเล่านะให้ เขาเรียกคนมาร่วมงานได้สนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความเป็นวงโยมันไม่สนุกมันสนุกไม่ได้นะครับเวลาที่มีคนติดต่อมาคุณหมูก็เลยเสนอเป็น2ทางเลือกให้กับผู้จัดนะครับว่าจะเอาแตรวงหรือว่าเอาวงโย วงโยก็จะมีชุดใหญ่ชุดเล็ก หนูแกะเลยหนูหาทางแกะไอเนี้ยออกให้ได้ วงโยก็จะมีอีกว่าวงโยชุดใหญ่หรือชุดเล็กอะไรเงี้ยนะครับนะก็ที่นี่ก็คนเยอะนะครับแต่ว่าเขาเลือกวงโยชุดเล็กมาแล้วเสียงก็เลยแบบเงียบมิดซีรีส์ นะวันนี้เด็กๆอ่ะกำลังไม่ดีนะด้วยการที่เราไม่ได้ซ้อมนะเราไม่ได้ซ้อมมานาน ถ้าเราซ้อมต่อเนื่องเสียงจะดังนะทุกคน แต่นี่เราหายไป2 อาทิตย์2 สัปดาห์เลยนะครับนะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับเสียงอาจจะลุงลิงนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างก็ราบรื่นดีอาจจะงงๆนิดนึงนะครับไม่มีอะไรเสียหายเนาะนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูมีอะไรจะด่าไอ้พวกที่มาสายไหมลูก
หนูชมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คนพวกนี้เราจะไม่อวย
ไม่อย่างน้อยมาก็แบบอย่างน้อยก็มาไม่เหมือนแบบคนที่แบบ ป่วยนิดเดียวแล้วไม่มาเนี่ยไม่ อย่างน้อยก็มา
ด่ามันไอ้พวกมาสายด่ามัน
ไม่ด่า
ด่าเหอะ
คนเรามันผิดพลาดได้ ขับเป็นคนขาดใจตายอ่ะ
ต้องลองดีมเลยน้องดีมด่าหน่อยด่าเจ็บเจ็บด่าเจ็บเจ็บ
เจ็บ
3 2 1
ไม่มีความรับผิดชอบ
เอ้ ย โคตรแย่คนพวกนี้ถ้ามีงานต่อไปนี้ไล่ออกเนาะ งานต่อไปนี้ไล่ออกเลย
ก็จะไม่เล่นกับ
ถ้าปีหน้านี้ไล่ออกเลยปีหน้าจะไล่ออกแล้วถ้าพลาดอีกไม่ให้เล่นวงโยแล้วปีหน้าคนพวกนี้โอเค
ปีนี้เราอยู่ปออะไรวะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ